สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ในรายการ The Young on the Road นะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณภวัตครับผมสวัสดีครับคุณภวัต
ครับคุณอานนท์ สวัสดีครับคุณอานนท์
ครับผม วันนี้เราจะพาคุณไปเที่ยวทั่วไทยไปที่ไหนก็ไปกันเลยครับผม
เอ๊ะ ว่าแต่คุณอานนท์ครับวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีครับ
อ่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ครับอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
อยากรู้ครับผม
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับ โอเคงั้นเราไปกันเลย
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับคุณแทน
ครับ อ่างเก็บน้ำบึงละเริงหวายครับผม
ครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นเอ่อเราเรียกกันว่า เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่นะครับผมซึ่งมีความจุน้ำประมาณ สามพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ
แล้วอีกสถานีนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนได้นะครับ
โอโอเคครับใช้เช่นจัดงานเทศกาลอะไรมั่งครับมีไหมที่นี่
ที่นี่เขาก็ใช้จัดงานเทศกาลวันลอยกระทงของอำเภอพลนะครับจัดได้ยิ่งใหญ่มากครับผม
อ๋อครับผม งั้น เดี๋ยวเราไปเดินชมข้างในกันเลยครับผมไป
ครับผม
เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดัง
ครับผม แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ละเริงหวายนะครับหลังจากที่ไปทัวร์มาหลายที่นะครับรอบๆละเริงหวายครับผม แต่คุณรู้ไหมครับว่าที่นี่มีความเป็นมาอย่างไรบ้างแล้วก็มีคนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
ผมว่าบึงละเริงหวายนี่เป็นพื้นที่ที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีทรัพยากรที่ดีมีพื้นที่เยอะใช้สอยเยอะแต่ทำไมคนถึงน้อยครับอานนท์คุณอานนท์
อ๋อครับ อ่าวันนี้เรามีนักท่องเที่ยวรับเชิญมานะครับ ครับผมคุณ Chaiyapong Ch อัญญโพสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณอานนท์สวัสดีครับคุณพวัฒน์
ครับผม
เอ่อเมื่อกี้สงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมไม่ค่อยมีคนมา ครับผม
ครับผม
แล้วเอ่อปัญหาของมันก็คือที่ไม่ค่อยมีคนมาเนี่ยก็เพราะว่าการจัดการระบบไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีความน่าสนใจ ถึงจะมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ ก็ยังยังไม่เป็นระบบเท่าที่ควรครับ แล้วเขามาก็ไม่รู้จะมาทำอะไร
อ๋อ
ส่วนมากก็จะมานั่งเล่นแถวเนี้ยครับก็ไม่ไม่มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ
ครับ ครับผมแล้วช่วงเทศกาลนี่มีคนมาเยอะไหมครับช่วง
อย่างลอยกระทงนะครับ ก็คนนี่เต็มเลยครับผม คนเยอะมากครับ
อ๋อ
มันก็มีเป็นช่วงเป็นช่วงครับ แต่ว่าพอคนมาเยอะแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือขยะครับ ซึ่งเป็นภาระของเจ้าหน้าที่เทศบาลครับ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งนี่ก็ ก็อยากจะฝากนะครับ ทุกคนที่มาละเริงหวายนะครับก็
ครับผม
ให้ดูแลรักษาความสะอาดช่วยกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นครับ ตอนนี้ก็คนก็ไม่ค่อยมาแล้วครับ การจัดการระบบอะไรก็ไม่ค่อยดีก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
แล้วจะน่าเที่ยวกว่านี้ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้รายการ The Young on the Road
On the road
ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เย้
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบ